สวัสดีค่ะจ๊ะเป็นยานิน ผู้มีญาณนิมิตถอดจิตทะลุมิติค่ะ
สวัสดีค่ะ อายรับบทเป็นสุคนธรส สาวห้าวจมูกไว แต่หัวใจจุ๋มจิ๋ม
สวัสดีค่ะ วาวารับบทเป็นกันนา สาวหมวยยอดกตัญญู มีหูเป็นอาวุธ
สวัสดีค่ะ แคทค่ะ รับบทเป็นกรนำพานะคะ สาวไฮโซเลิศหรู มีดีที่ จิตสัมผัสค่ะ
สวัสดีค่ะ คริสซี่รับบทเป็นเนตรสีตาง น้องเล็กมีตาทิพย์ หนูดู หนูรู้ หนูเห็น
พวกเราคือห้าสาวมหัศจรรย์สื่อรักสัมผัสหัวใจ แต่ตอนนี้ถ้าอยากรู้จักพวกเราให้ดีกว่านี้ ไปดู Scoop นี้กันเลยค่ะ เย้
เห็นพลังพิเศษของ 5 สาว 5 สไตล์ที่เกิดในวันเดียวกันแถมยังกลัวผีขึ้นสมอง แต่ต้องมาร่วมชะตากรรมลึกลับในภารกิจสุดพิเศษ ในละครแนวหลอนระทึก special effect กระจายของค่ายชลลัมพีสื่อรักสัมผัสหัวใจที่ผู้จัดต้นณัฐนนท์และแม่หนูชลลัมพีจัดหนักจับนิยายฮิต 5 เรื่องเด็ดของ 5 นักเขียนคนดัง นารา ซ่อนกลิ่น ร่มแก้ว แพรณัฐและก้าวแต้ม มาทำเป็นละครพร้อมชวนคุณผู้ชมร่วมปราบผี ติดต่อวิญญาณและสืบค้นเรื่องราวสุดระทึกตื่นเต้น สยองขวัญอันตราย ร่วมกับ 5 สาวนำโดยพี่สาวคนโตของกลุ่มสาวโบฮีเมียน ยานินจ๊ะจิตาภา ที่มีญาณพิเศษสามารถติดต่อวิญญาณ โดยการเข้าสมาธิถอดจิตได้เพียงแค่หลับตา พร้อมสี่สาวนางเอกใหม่อายกมลเนตร ในบทสุคนธรสสาวห้าวผู้มีสัมผัสพิเศษ ได้กลิ่นวิญญาณ คริสซี่กฤษสิริในบทเนตรสีตาง สาวหวานแม่สีเรือน ผู้มองเห็นดวงวิญญาณ วาวาณิชารีในบทกันนาผู้ได้ยินเสียงวิญญาณ และแคทแคทเธอรีนในบทกรรำพาไฮโซแบรนด์เนมบ้าเกาหลีผู้มองเห็นอดีต ได้เพียงแค่การใช้มือสัมผัส พร้อมกุมารทองตัวน้อยจอมอิทธิฤทธิ์สุดน่ารักน้องชาเลตเป็นผู้ช่วยตัววุ่นเลยค่ะ
ความน่าสนใจของแต่ละเล่มเนี่ยเอามารวมกันอยู่ในเรื่องเดียวแล้วมันสนุกมากผีมีทั้งน่ากลัว มีผีน่ารัก มีตลก มีโอ้ยครบทุกรสมีบู๊มีแบบอย่างที่บอกจะมีตกภูเขาลงน้ำ <laughs> น้องๆก็แบบไม่ได้เบาไปกว่ากันเลยค่ะ
และทัพหนุ่มหล่อหลุยส์สก๊อตเศรษฐีหนุ่มไฮโซที่เจอแก๊งผีสุดโหดมาป่วนจนรีสอร์ทวุ่นวายหนุ่มเกรทวรินทร์เพลย์บอยนักเรียนนอกเจ้าสำอาง ที่ชอบลองของเป็นคู่ปรับของสาวอาย พระเอกน้องใหม่เพ็ชรฐกฤตมาเป็นคุณหมอร็อกเกอร์มาเซอร์ วรวัฒน์หมอนิติวิทยาศาสตร์ที่เจอดีในการชันสูตรศพ คดีฆาตกรรม และพี่ชายนายตำรวจมาดเข้มดุดันจอมห่วงน้องสาว หนุ่มอ้นสราวุธมาเป็นร้อยตำรวจเอกณัฐเดชพี่ชายของสาวคริสซี่รวมโดยกองทัพนักแสดงมากฝีมืออีกครับข้างที่จะมาร่วมกันไขปริศนาสารพัดภารกิจลึกลับหลอนระทึก แปลกพิสดารเกินคาดฝัน และความรักโรแมนติกของคู่พระนางที่ห้ามกระพริบตาทุกฉากเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวผมกำลังทรหดคือว่าไปลุยนู่นไปลุยนี่แล้วก็บทหนักคือบทร้องไห้เพราะแต่ละคู่ก็จะไม่เหมือนกัน
ผมเนี่ยที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลยเนี่ยเจอดีฮะ เจอดีครับในเรื่องนี้เจอดี คือมันมีฉากที่แบบกัดกันเยอะมาก แล้วก็มีฉากโรแมนติกหวานๆมาบ้างเล็กน้อย
ก็ในเรื่องนี้จะเป็นคู่กัดเอ้ยไม่ใช่ครับเป็นคู่รักกันกับเนตรสีตางนะครับ คือรับรองว่าคู่นี้น่ารักมากเลยนะครับ
รักมากห่วงมากแล้วณเดชน์ก็เป็นตำรวจที่ดูแลน้องสาวอย่างทนุถนอมครับเพราะฉะนั้นใครจะเข้ามา ใกล้หรืออะไรเงี้ยดูไม่น่าไว้ใจก็ เขาก็จะแบบ special พอสมควรนะฮะ เอฟเฟกต์ปืนผาหน้าไม้เยอะหน่อย
แล้วละครก็เป็นละครผี มีจิตมีวิญญาณก็ต้องใช้ CG ซึ่งต้องละเอียดนิดนึงครับนะครับโอ้โหคุ้มแน่ๆเรื่องนี้ดูมัน
เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงที่พวกเราฝากผลงานเรื่องใหม่ล่าสุดสื่อรักสัมผัสหัวใจกันแล้วนะคะ
ตอนนี้แฟนๆ คงอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ดูตอนแรกนะ
อ๋อ รู้แล้ว ฝากติดตามสื่อรักสัมผัสหัวใจได้ ตอนแรกในคืนวันเสาร์นี้นะคะ
ค่ะ และติดตามความสนุกกับเซนส์พิเศษของพวกเราทั้ง 5 ได้ทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ท่านแน่ว่าได้ยินเสียงแฟนๆเฮกันใหญ่เลยนะคะ
แต่ว่าเราได้กลิ่นหอมๆของละครรักคุณเท่าฟ้ามารอต่อแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปกรีดพี่เคนกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
เจอกันวันเสาร์นี้นะคะ สื่อรักสัมผัสหัวใจ สวัสดีค่ะ